สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนนะคะ จะมารีวิวน้ำหอมแบรนด์ AERIN ซึ่งเป็นแบรนด์ Luxury Lifestyle ในเครือของ Estee Lauder นะคะ จุดเด่นของแบรนด์นี้ก็คือความคลาสสิกที่เรียบง่าย หรือว่าจะสื่อถึงความสวยงามในตัวของผู้หญิงแบบที่ไม่ต้องใช้ความพยายามมากเกินไปก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วขวดเขาเนี่ยก็คือสวยแล้วก็พรีเมียมมากเลยเนาะ ฝาก็เป็นแบบลายหินอ่อน เห็นแล้วก็คืออยากสะสมมากๆเลย วันนี้พวกเราสองคนไมค์กับมินนะคะ ก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าของสองกลิ่นด้วยกัน นั่นก็คือกลิ่น Hibiscus Plam แล้วก็ Wild Geranium เดี๋ยวเรามารีวิวที่ตัวแรกก่อนเลยดีกว่า
ขวดแรกนะคะ ชื่อกลิ่นว่า Hibiscus Plam ขวดนี้เนี่ยเขาจะมีกลิ่นของดอกชบา ซึ่งถ้าดมจริงๆแล้วเนี่ยดอกชบาจะเป็นดอกไม้ที่ไม่ค่อยมีกลิ่นหรือว่าไม่ค่อยมีกลิ่นเด่นๆที่เป็นเอกลักษณ์เหมือนกับดอกไม้ชนิดอื่น ยกตัวอย่างเช่นกุหลาบหรือว่ามะลิ น้องชบาเนี่ยกลิ่นมันจะออกทางเขียวๆมีความนุ่มๆแล้วก็มีความขมปนมานิดนึงนะคะ ซึ่งถ้าเราดูจากในโน้ตแล้วเนี่ยจะเห็นว่า Hibiscus Plam เนี่ยมีการใส่กลิ่นของมะพร้าวผสมมากับดอกลีลาวดี แล้วก็มีกลิ่นของดอกกระดังงาด้วย ซึ่งเป็นโทนกลิ่นที่เข้าได้ดีมากๆกับกลิ่นของดอกชบาเลย มันเลยช่วยชูกลิ่นของดอกชบาเนี่ยให้มันดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็โดดเด่นขึ้นมามากขึ้น
อืม ใช่แล้วค่ะ มินนะคะได้กลิ่นของดอกลีลาวดีกับมะพร้าวเนี่ยชัดมากๆเลยในน้ำหอมตัวนี้ มันก็จะให้กลิ่นที่หอมนวลๆนะคะ แล้วก็กลิ่นมีความเย็นโปร่งไม่ได้หนักไม่ได้เลี่ยนเลย เป็นมะพร้าวที่ไม่ได้เลี่ยนมะพร้าวที่ปนมากับดอกไม้อะไรอย่างนั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีกลิ่นของวานิลาหวานๆผสมกับกลิ่นของใบปาล์มแล้วก็ดอกบัว ทำให้ได้บรรยากาศของแบบ
อืม
summer มากๆเลย
ใช่ คือฉีดตัวนี้นะคะ มินก็นึกถึงแบบช่วง summer เหมาะมากๆ ถ้าเราจะฉีดไปเที่ยว on vacation อะไรอย่างเงี้ย ไปเที่ยวหาดหรือว่าไปคาเฟ่ที่ตกแต่งสีสันเยอะๆ เราอาจจะแต่งตัวที่แบบมีสีสันมีลูกเล่นเพิ่มความโดดเด่นหน่อย มินคิดว่าน้ำหอมตัวเนี้ยใช้ได้เลย แล้วก็บรรยากาศของกลิ่นนี้นะคะ นึกถึงว่ากำลังทำสปาอยู่อะ กลิ่นมันมีความผ่อนคลายของดอกไม้แล้วก็มะพร้าว เหมือนเราอยู่แบบริมชายหาดอะไรแบบนั้นเลย
ใช่ ริมชายหาดที่แบบล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ที่มันแบบมีสีสันสดใส รู้สึกว่ามัน lively แล้วก็แบบมีชีวิตชีวามากๆ
อืมใช่
อันนี้ไม่ฉีดแล้วก็นึกถึงว่าแบบเออเหมือนเรากำลังนั่งทานอาหารริมหาดเลย แล้วก็รับลมทะเลเย็นๆ มันก็จะมีความผ่อนคลายอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะ มินคิดว่าน้ำหอมตัวนี้นะคะ เหมาะมากๆกับผู้หญิง ที่อยากจะเสริมลุคให้รู้สึกว่ามีชีวิตชีวาสดใส อาจจะฉีดไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่ไมค์กับมินได้บอกไป คือตัวนี้เหมาะมากๆเลย เป็นน้ำหอมที่ผ่อนคลายหวาน แล้วก็มีความหอมนวลๆค่ะ
ใช่ แล้วก็เนื้อกลิ่นดีมากๆด้วยนะคะ กลิ่นเขาจะแบบมีความแน่นด้วยอะ ไม่ใช่แบบฉีดปุ๊บแล้วก็ลอยหายไปเลยแล้วตัวเนี้ยค่อนข้างติดทนพอสมควรเลยบนผิวไม้ประมาณหกชั่วโมงนะคะ
อืม แล้วก็กลิ่นของตัว Hibiscus Plam นะคะ มันก็จะคล้ายกับน้ำหอมสองตัวที่เรานึกถึงเนาะ นั่นก็คือตัว Replica Beach Walk เนาะ
แล้วก็ Tom Ford Soleil Blanc นะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดมาบ้างดีกว่านะคะ นั่นก็คือรุ่น Wild Geranium นะคะ ตัวนี้เนี่ยกลิ่นถูกใจมากเลย ทั้งไมค์ทั้งมินเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นน้ำหอมที่หอมอะ กลิ่นโปร่ง แล้วก็ดมง่ายมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คิดว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนด้วยแหละ เพราะว่ากลิ่นหลักๆเขาเนี่ยมันเป็นกลิ่นเย็นๆสดชื่น หอมคมๆอ่ะ แล้วก็มีความเผ็ดๆของดอกเจอเรเนียมนะคะ
เออใช่คือมันเป็นดอกไม้อะ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากๆ
กลิ่นดอกไม้หวานๆหลายๆชนิด แต่ว่ามันไม่ได้แบบหวานจนแบบหวานขนาดนั้น แต่มันมีความแบบเผ็ดๆของเจเรเนียมมาเนาะ
อ่ามาเบรก
เออทำให้กลิ่นมันมีความดูดีอะ แล้วก็มีความแบบน่าเกรงใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะ ผสมมากับกลิ่นของกุหลาบ กุหลาบนะมักจะมาคู่กับเจอเรเนียม รู้สึกกลิ่นมันไปกันได้ด้วยดี น้ำหอมแนวกุหลาบเนี่ย ไม ไมกับมินก็ดมมาแล้วหลายแบรนด์ มีหลายแบรนด์มากๆที่ทำกลิ่นออกมาเป็นกุหลาบ แต่ว่า Wild Geranium เนี่ยมันเป็นกุหลาบที่มันโดดเด่นนะ มัน มันมีความเอกลักษณ์ของมันอยู่ ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ
อืมคือมันไม่ใช่แบบ
เออแต่ดมแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่กุหลาบธรรมดา
ใช่ คือปกติกุหลาบที่ผสมมากับเจเรเนียมอะไรเงี้ย มันจะให้กลิ่นที่น่ารักใสๆ แต่ว่ากลิ่นของตัวเนี้ยมันมีมิติขึ้นมา มันรู้สึกว่ามีระดับขึ้นมา มันให้กลิ่นที่เป็นทางการ แล้วก็แบบกลิ่นมีความน่าเกรงใจสุภาพอะไรเงี้ย
อืมใช่
อืม
จะใช้คำว่ามีความแบบสง่างามก็ได้นะ ลุคแบบถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยก็ต้องเป็น
อืม
character ผู้หญิงที่สวยอะ สวยแล้วก็แบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูดีจังอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ มินคิดว่า
อืม
Wild Geranium อะเหมาะที่จะแบบเลือกใส่ในวันทางการ หรือวันที่ต้องการกลิ่นสุภาพ น้ำหอมผู้หญิงมีความหวานดูดีเรียบร้อย แต่ว่ามีความแบบเด็ดขาดน่าเกรงใจอะไรอยู่ในเนื้อกลิ่นนะคะ ตัวนี้คือเหมาะมากๆ แบบภาพของตัวนี้ก็คือฉีดได้ในวันทำงานอะ มินคิดว่านะ อืม ฉีดไปทำงานได้เลย
ใช่ค่ะ หรือใครจะเอามาฉีดวันสบายๆก็ได้เนาะ เพราะว่าเนื้อกลิ่นเขามีความโปร่งเย็นๆอยู่ ดมค่อนข้างสบายจมูกเลย ดมแล้วแบบนึกไปถึงโทน bright โทนแบบสว่างอะไรอย่างนั้นนะ
อืม
เออแล้วก็ติดทนก็ก็ดีด้วยเนาะพอๆกับตัว Hibiscus Palm เลยก็คือประมาณหกชั่วโมงอาจจะน้อยกว่านิดนึง
เออ เออค่ะแต่ว่าแปลกว่า
อืม
Wild Geranium อะ มิ้นฉีดที่ผิวมิ้นมันมีความฟุ้ง แล้วก็ตีขึ้นมากกว่าตัว Hibiscus Plam อะ กลิ่นมันตีขึ้นมาเรื่อยๆเลย
อ๋อใช่ใช่เออเหมือนกันเหมือนกัน
เออ เหมาะมากแบบฟุ้ง เหมาะให้แบบตัวเองได้กลิ่น แล้วก็คนรอบตัวได้กลิ่นด้วย
ใช่ก็คือกระจายจากตัวประมาณเมตรกว่าๆอยู่ห่างกันเนี่ยเออได้กลิ่นแหละแต่ว่า
อืม
Hibiscus Palm มันจะเป็นแนวกลิ่นที่นุ่มๆอ่ะแล้วก็แบบ ติดตัวมากกว่าแต่ว่าความทนก็คือพอๆกันนะคะ
อืม ใช่ ก็คือประมาณ หก ชั่วโมงเนาะ สรุปก็คือเราชอบทั้งสองตัวเลย แล้วแต่ว่าจะเลือกใส่ในโอกาส หรือว่าต้องการบุคลิกยังไง
อืม ให้คนละมูด
มากกว่า อืม ใช่ โอเค
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาติดตามคลิปของเราวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน
ใช่ค่ะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ